Roblox นะคะวันนี้เราจะมารีวิวตลาดนัดบ้านเราเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบันไดน้ำอันสุดท้ายนะคะอันนี้คือเก้าอี้หมีนั่งได้นะคะ ถ้าเหนื่อยสามารถนั่งพักตรงเก้าอี้หมีได้ อันนี้คือการแสดงโชว์เจ้าลิงนะคะ เอ้ย มีที่นั่งพักทำอะไรก็ได้ มีที่ต่อยมวยไทย มีตลาด อันนี้เป็นตลาดอันนะ ทำอะไรก็ได้ นี่ มีแมวกล้วย happy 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 ร้านอาหาร ร้านอาหารรับสมัครพนักงานนะ ไม่ใช่นะร้านอาหาร เราจะไปดูบันไดน้ำกัน ข้าวปุ้นโยนน้ำรอเลย โอเค นี่
ตอนแรกครับปุ้นก็รู้ว่าเขาจะโยนน้ำแบบไว้ตรงที่เขาบอก ก็รู้
นี่ เดี๋ยวเราจะบินไป เราจะพาไปบินดูนะ เราจะต้องหาที่บินก่อนแป๊บ ได้นี่
แต่ที่บิน
ที่บินดูบันไดน้ำเย่าก็เขาไปเล่นมา ปุ้นไม่มี นี่บันไดน้ำเรานะคะ นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นลงโชว์เลย นี่ ที่ทุกคนได้ยินเสียงไม่ต้องตกใจนะ เสียงขำมาจากหมวกเราเอง เราใส่ ID เสียงขำนี่มีให้กระโดดตัวเลขไม่ต้องให้แล้วปุ้น
เอา
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 yes นี่
ไม่รู้โดน พารถปุ้นไปไหนอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ ไม่รู้ เอ้ย คนเอารถปุ้นออกหรือเปล่าอ่ะ
อืมอืม
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บุยบุย